Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
มองกล้อง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. แล้วขอให้ป้าเก๋สุขภาพแข็งแรง
ทาง
ไม่ติดโควิดง่ายๆ แค่นี้แหละครับ
อีกหน่อยอีกหน่อย สั้นไป
เอาอะไรต่อ
สวยไหม
สวย
ยังไง
สวยที่สุด
เหรอ
ในจักรวาล
แค่นี้
อันนี้
รักนะ
รักที่สุดเลย
เหรอ จุ๊บทำท่าด้วย
ไว้เจอกันใหม่นะนะครับ ติดตามกันได้ในช่องโจ้กันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ